ถ้ามีคลิปเนี่ยอย่าไปแชร์เลยนะครับเพราะว่าก็สงสารน้องเขาอะนะครับ โมฟ้องบอสหมิ่นได้ไหมคะโอ้โห คือ เอางี้นะครับตามหลักทั่วไปเนี่ย ผมไม่อยากจะไปซ้ำเติมใครเลยนะเราคุยกันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคุยกันแบบความรู้ทางกฎหมายดีกว่านะครับคือในเรื่องของหมิ่นประมาทเนี่ยถ้ามีคนใครบางคนเนี่ยมากล่าวหาเรานะครับทำให้เราเนี่ยเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังแต่ว่า ถ้ามันเป็นความจริงแต่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับหรือมันไม่เป็นความจริงอันนี้เข้าข่ายหมิ่นประมาทนะครับก็สามารถที่จะไปแจ้งความได้นะครับพอไปแจ้งความปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเขาดำเนินคดีให้ฟรีนะครับไม่เสียเงินสามารถแจ้งความได้โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างทนายเองนะครับ วันนี้ โมออกรายการสงสารน้องจริงๆนะครับเข้าใจเลยแหละนะว่า ก็ น้องโมเนี่ย ถูก กลายเป็นจำเลยของสังคมดีกว่านะครับทีนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า ใครเป็นคนปล่อยคลิปอันนี้นะจริงๆผมก็อยากรู้นะ มาฟังความรู้ค่ะขอบคุณครับคุณตระกูลไข่ ผมก็อยากรู้นะ มี ข้อแนะนำทางอาจารย์ประจักษ์ชัยข้อหนึ่งนะครับว่า ก็อยากให้ไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความเพื่อที่ตำรวจเนี่ยเขาจะมีหมายเรียกมานะครับตำรวจเขาสามารถออกหมายเรียกได้ถ้าเกิดว่าประชาชนทั่วไปทนายทั่วไปเนี่ย ใครเจ็บครับพี่ทนายน้องโมกับพี่ปุ้ยสิเจ็บ คือ ตำรวจเนี่ยเขาสามารถออกหมายเรียกได้นะครับเรียกคนเนี่ยมาให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อที่ว่า สอบปากคำ นะครับจะได้รู้นะครับว่าใครเนี่ยเป็นคน ปล่อยคลิป นะครับสามารถที่จะรู้ได้นะครับทีนี้ ต้องดูนะครับว่า พี่ประจักษ์ชัยเนี่ยเขาจะไปแจ้งความหรือเปล่า นะครับ เงิน2 ล้านฝ่ายผู้ใหญ่เสนอให้เองสั่งให้ปิดเรื่องผู้รับผิดไหม คือถ้าเกิดว่ามีการเสนอเงินให้น้องโมเองนะครับน้องโมก็ไม่เป็นความผิดในข้อหา แบล็กเมลนะครับหรือว่ารีดเอาทรัพย์ เพราะว่า ถ้าเป็นผมมีคนเสนอก็เอาสินะเอาแล้วเรื่องจบนะครับแต่ว่าเราเนี่ย ทำสัญญาปุ๊บเราก็ต้อง ห้ามไปเผยแพร่ต่อนะครับอันนั้นก็ต้องเป็นข้อตกลงก็ต้องทำตามข้อตกลงนะครับ ผู้ชายถ่ายคลิปผิดไหม สวัสดีครับคุณเกษมสุขผมต้องบอกนะว่าไอการถ่ายคลิปโป๊เนี่ยนะครับ โอ้คำถามเริ่มมาเยอะแล้วผมเริ่มตอบไม่ทันแล้วอ่ะการถ่ายคลิปไว้เนี่ยถามว่ามันเป็นความผิดไหมคือถ้าเป็นการถ่ายคลิปไว้ไม่ใช่คลิปเด็กนะ ไม่ใช่คลิปเด็กนะครับถ้าคลิปเด็กอะผิดนะครับมีคลิปเด็กไว้ในโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นความผิดนะครับแล้วก็กระทำชำเราเด็กอนาจารเด็กอะไรพวกนี้เป็นความผิดแต่ว่าถ้าเกิดว่า ผมให้25แล้วกันนะครับเกิน25ไปแล้วเนี่ยถ่ายคลิปเก็บไว้ดูอะไรเงี้ยนะครับกับถ่ายกับแฟนอะไรเงี้ย ก็ไม่แนะนำดีกว่านะอย่าไปถามเลยผิดกฎหมายหรือเปล่าคุณจะไปถ่ายยังไงอย่าไปถ่าย นะครับไปสร้างหลักฐานให้ตัวเองเดี๋ยววันหลังคลิปหลุดมาก็ซวยอีกนะครับเป็นประเด็นอีกนะ เต็มใจให้ถ่ายแอบถ่ายต่างกันโอ้ถ้าแอบถ่ายนี่แน่นอนถ้าแอบถ่ายนี่เป็นความผิดอนาจารนะครับอนาจาร โทษมันคุก10 ปีเลยนะข้อหาอนาจารเนี่ยนะครับ ถ้าแอบถ่ายนะเพราะฉะนั้นถ้าแอบถ่ายเนี่ยเขาสามารถดำเนินคดีได้เพียงแต่ว่า อยู่ที่เจ้าตัวนะครับว่าจะดำเนินคดีหรือเปล่านะครับในส่วนนี้ รสนิยมเขาค่ะ มันเป็นรสนิยมของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ก็ต่างกันถามว่าผิดไหมเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับยกเว้นถ้าเป็นคลิปเด็ก นะครับถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยต่ำกว่า10ไม่เกิน18เนี่ยนะครับเสี่ยง นะ ฟ้อง100 ล้านได้จริงไหมคะอ้าวมาคุยคำถามนี้นะครับ จะฟ้องกันกี่ล้านกี่ล้านเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของคนที่ฟ้องนะครับคนที่เสียหายถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียหายเนี่ยเป็น100 ล้านนะครับ หรือว่าเป็นพันล้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะฟ้องได้นะครับ ก็ไปศาลยื่นคำฟ้องไปเสียค่าธรรมเนียมศาลนะครับเสียก็เสียตังค่าศาลไปแต่เวลาศาลพิจารณาเนี่ยมันไม่ถึงหรอกนะครับเพราะว่า มันต้องมีการพิสูจน์นะครับ เวลาขึ้นศาลเขาก็ถามว่าเอ้า คุณเสียหายยังไงเนี่ย100 ล้านนะครับ200 ล้านเนี่ย คุณเสียหายยังไงไหนอธิบายมาสิ ไอ้200 ล้านเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงมีใบเสร็จไหมนะครับคุณเสียหายมาเนี่ยมีใบเสร็จไหม นะ มันเป็นค่าอะไรบ้างนะครับก็ต้องไปว่ากันตามกระบวนการถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าเสียหาย200 ล้านจริงๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ศาลก็อาจจะให้นะครับมีใบเสร็จมาโอ้โห ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อก่อนทำการค้ามาเนี่ยโอ้โห เดือนหนึ่ง10 ล้านอ่ะสมมุติ10 ล้านนะครับพอมาเป็นข่าวปุ๊บเนี่ย2 เดือน 2 เดือนเนี่ยเหลือ8 ล้านเหลือ8 ล้านพอหมด2 เดือนเป็น10 ล้านเหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันชัดเจน2 เดือน หายไป200 ล้านเอ้ย2 ล้าน2 ล้านรวมเป็น4 ล้านเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยมันก็พอจะพิสูจน์ได้ชัดเจนนะครับศาลก็น่าจะให้นะครับถ้าเกิดว่าพิสูจน์กันได้แบบนี้นะครับเรื่องพิสูจน์ความเสียหายในกรณีพวกเนี้ยมันก็ พิสูจน์กันยากนิดนึงนะครับแต่ว่า ถามว่ามีสิทธิ์เรียกไหมมันมีสิทธิ์เรียกนะครับแต่ก็คงได้ไม่เต็มเท่าที่เรียกหรอก มันก็ส่วนใหญ่ก็ได้ไม่เต็มกันนะครับเวลาที่มีการเรียกค่าเสียหายเนี่ยนะครับยกเว้นว่าถ้าเราไม่ได้เรียกโอเวอร์ไม่ได้เรียกเยอะเกินกว่าเหตุอะไรเงี้ยครับศาลก็จะให้มีใบเสร็จมาโชว์ชัดเจนเนี่ยนะครับ รู้จักทนายเพราะ ดูชัยพลค่ะคุณเมษานะครับ ต้องถามเจ้าตัวผู้หญิงว่าเต็มใจให้ถ่ายไหมบางคลิปบางภาพโอ้ยอย่าไปถามกันเลยครับแค่นี้ผมว่า นะ ก็แก คิวเขาเต็มอยู่นะครับ นะผมก็เป็นกำลังใจให้แหละนะครับสำหรับน้อง ทุกคนแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่า เข้าไปคุยเราอ่อนอาวุโส นะครับ มา ก็หลายคนนะครับก็มันคงไม่มีใครอยากให้ถ่ายหรอกบางคลิปนะครับนี่ไปเห็นคลิปกันแล้วเหรอเนี่ยนะฮะผมยังไม่เห็นเลยคลิปครับอะไรคลิป ลับมันไปเห็นกันได้ยังไงนะครับไวกันจริงๆเลย นะ ก็สงสารตอนนี้คนสงสารน้องโมเยอะนะครับคุณไข่มุกสิริพรสวัสดีครับคนสงสารน้องโมเยอะเพราะว่า ออกมาแล้วครับไวจัดอะไรออกเอ่ย เอามา ไวมากค่ะอะไรไวอ่ะ ต้องบอกก่อนนะครับประเด็นคือสิ่งที่คนที่ส่งให้เพจต้องการอะไรนั่นสินะครับคนที่ส่งให้เพจเนี่ยต้องการอะไร คือถ้าเพจเนี่ยเขายืนยันว่าโมไม่ได้ส่งปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าโมไม่ได้ส่งจริงๆเนี่ยแล้วมันมีการ เหมือนกับว่าตกเป็นจำเลยของสังคมแล้วกันนะครับอาจจะถูกคนมองว่าโมเนี่ยเป็นคนส่งเพราะว่าได้ไป2 ล้านแล้วแล้วก็มันได้ไปตั้งนานแล้ว2 ล้านเนี่ยป่านเนี่ยตังมันหมดนะครับก็เลย อยากจะได้เพิ่มหรือเปล่ามันเลยมีประเด็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้มันมีประเด็นขึ้นมานะครับก็ต้องบอกนะว่าถ้าเกิดว่าโมเขาไม่ได้ส่งเนี่ยเขาก็ ถือว่า เป็นเรื่องที่น่าสงสาร นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า ใครส่งคลิปหรืออะไรยังไงนะครับแล้วก็ เมียของคุณประจักษ์ชัยเนี่ยก็ออกมาโพสต์อีกแล้วนะครับว่า มีคลิปตั้งแต่ต้นจนจบซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการทำสัญญาเนี่ยนะครับมีคลิปมานะครับซึ่งไม่รู้ว่า เรื่องรีดเอาทรัพย์หรือเปล่าเรื่องแบล็กเมลหรือเปล่านะครับอาจจะต้องรอเนี่ยว่าคลิปมันคือคลิปอะไรนะครับเดี๋ยว ไม่แน่ใจนะว่าทางพี่ประจักษ์ชัยเนี่ยเขาจะเอามาเปิดบางส่วนหรือเปล่านะครับถ้าเอามาเปิดเนี่ยเราจะได้รู้กันอีกเราจะได้ไม่ได้นอนกันอีกนะครับ พอไม่ได้นอนเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคุยกันอีกนะก็ต้องรอดูว่าเขาจะเปิดมาบางส่วนหรือเปล่า นะครับเผลอๆเปิดแล้วหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปดูเลยนะครับโมแต่ มาโม้ให้ FC ฟังกันนะครับ สืบไปสืบมาผู้ชายน่าจะโดนคือผู้ชายเนี่ยนะครับ คือผู้ชายเนี่ยถ้ามันมีการแจ้งความนะครับผู้ชายเนี่ย ค่อนข้างที่จะโดนถ้าสมมตินะ สมมติว่า มันมี2ประเด็นนะครับว่าผู้ชายจะโดนหรือเปล่า2ประเด็นประเด็นแรกเนี่ย1เงินที่ได้2ล้านเนี่ยนะครับ มีการแบ่งให้ผู้ชายหรือเปล่านะครับมีเส้นทางการเงินหรือเปล่า นะ ถ้าให้เงินสดอาจจะสืบไม่ได้นะครับว่ามีเส้นทางการเงินหรือเปล่าถ้ารับมาปุ๊บโอนปั๊บให้ทางผู้ชายเอ๋ยน่าสงสัยละนะครับได้มา2ล้านแบ่งให้ผู้ชายล้านหนึ่งนี่น่าสงสัยละถ้ามีเส้นการเงินนี่น่าสงสัยนะครับประเด็นที่2เนี่ยที่มันเป็นพยานหลักฐานนะครับคือการตั้งกล้องนะครับถ้าเกิดว่า ไอ้คลิปต่างๆเนี่ยมันมีการตั้งกล้องขึ้นมาเนี่ย มันก็ เป็นน้ำหนักที่จะรับฟังได้ส่วนหนึ่งว่า คุณตั้งกล้องทำไม นะครับคุณจะถ่ายทำไมคุณจะถ่ายเพื่ออะไร นะครับตรงเนี้ยมันก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะใช้เป็นพยานหลักฐาน ส่วนศาลจะตัดสินมายังไงเนี่ยไม่สามารถตอบได้แต่ว่าถ้ามันมีการฟ้องกันจริงๆเนี่ยนะครับ โดยการนั่นแหละค่ะแล้วผมไม่ว่าใครแล้วกันนะครับบางคอมเมนต์ ก็ต้องไม่สามารถอ่านได้ดีกว่านะเดี๋ยวจะไปว่าเขาผมไม่อยากว่าใครแล้วก็เดี๋ยวจะมีใครมาฟ้องอะไรอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะเสี่ยงเปล่าๆนะ นี่ผมก็โดนมาคดีหนึ่งแล้วยังไม่รู้ จะเป็นยังไงเลยนะครับถ้าแพ้มาเดี๋ยวก็โดนกระทืบซ้ำนะครับ ถ่ายไว้ตืดๆนะครับก็เป็น จากที่เห็นน่าจะไม่รู้ตัวนี่โอ้โหไปเห็นคลิปเขาอีกแล้ว ตายตายไปเห็นคลิปเขาอีกแล้วไปเห็นได้ยังไงคลิปเขายังไม่ปล่อยมาเลยคลิปอยู่ที่ซอบอกไม่ได้ใครไม่ได้เผยแพร่นะครับ อาจารย์เขาวินิจฉัยค่ะโอ้ย ไปเห็นคลิปเขาได้ยังไงเนี่ย นะ ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะคลิปเคิร์ฟเนี่ยนะครับ ไม่น่าถ่ายนะ คือการตั้งกล้องเนี่ยมันก็พอจะบอก คือเวลาขึ้นศาลดีกว่านะ คือตั้งกล้องนี้เขาอาจจะ รสนิยมหรือเปล่านะครับก็ว่ากันไปนะฮะแต่ถ้าเวลาขึ้นศาลปุ๊บเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับว่า มันจะศาลเขาต้องพิจารณาทุกอย่างแหละนะครับมันก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่จะมา ประกอบกับสำนวนนะครับในการที่จะพิจารณาว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับในการ ที่จะดำเนินคดีในข้อหารีดเอาทรัพย์เนี่ยนะมันก็ต้องไปว่ากันนะครับ มีจริงเหรอคะ ไม่รู้เลยนะครับคลิปนี้คลิปอะไรเนี่ยทำไมไปเห็นกันได้ยังไงเนี่ยคลิปเขายังไม่หลุดเลย นะครับ คนถ่ายไม่โดนฟ้องค่ะงงมาก คือ คนถ่ายนี่เขา เป็นหนี้เป็นสินกับทางค่ายอยู่หรือเปล่านะครับเห็นตามข่าวเนี่ยก็น่าจะมีการค่ายออกตังค์ให้ก่อนนะครับเพื่อที่แล้วเดี๋ยว ตัวบอสเองเนี่ยต้องทำงานใช้หนี้ให้กับทางค่ายอยู่ดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยยังไม่มีการ ที่จะไปดำเนินคดีกับ ทางบอสหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ มันก็เลยไม่มีการดำเนินคดีในส่วนนั้นเท่านั้นเองนะครับปัญหาก็คือน้องโมเนี่ยตอนนี้ยังไงนะครับพี่ดาโต้สวัสดีครับ น้องโมเนี่ยยังไงเอาพิมพ์คอมเมนต์กันมานะครับ เราก็จะสาวมณีสวัสดีนะครับคุณสาวณี เห็นแล้วสงสารน้องปุ้ยโอ้โหวันนี้คอมเมนต์เขาอ้างครับคุณนิทัศน์วันนี้คอมเมนต์สงสารน้องปุ้ยเนี่ยเยอะมากนะครับ เนี่ยที่คอมเมนต์มาใน TikTok ผมนะ คือสงสารน้องปุ้ยถ้าเกิดว่าอีซอเขายืนยันนะว่าไม่ได้คลิปจากน้อง น้องปุ้ย ไม่ใช่น้องโม โห ต้องเรียกพี่ปุ้ย นะครับเรียกน้องปุ้ยผมก็งงนะครับเขาเรียกกันพี่ปุ้ยนะ ในบทนี้ต้องเป็นพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยน้องโมน้องลำไย น้องบอสนะครับคุณปุ้ยนี่ต้องเป็นพี่ปุ้ยโอ้โหผมก็งง นะ ปุ้ยทนได้ไง ปุ้ยนี่พี่ปุ้ยนี่สุดยอดเหมือนกันนะผมว่าแกนี่ หรือว่า แกนี่เป็นพระแล้วไม่ใช่พ่อพระ โคตรของพระเลยนะครับ หรือว่าแกยังไงไม่รู้นะผมก็ไม่เข้าใจแกนะครับแกเฉยเมยกับทุกเรื่องหรือเปล่าเนี่ยพี่ปุ้ยนะครับทำเพลงทำแต่งานอย่างเดียวอะนะฮะ คือบางที ผมว่าเรื่องครอบครัวก็สำคัญนะ ผมไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะครับคือ เข้าใจว่าพี่ปุ้ยเขาอาจจะไม่ได้ไปออกงานกับน้องลำไยบ้าง บ่อยๆนะครับแต่บางทีเนี่ย มันก็ต้องดูแลคนที่เรารักด้วยนะครับก็อาจจะ ไม่ไปบ่อยแต่ว่าไปบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คงต้องทำความเข้าใจกันในเรื่องของครอบครัวเนาะก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะเจ็บช้ำในค่ะคุณอังสนานะครับ โอ้โหคุณหลงอย่าไปว่าเขาเลยนะครับ ผมก็ สงสารเห็นใจทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ไม่อยากจะไปว่าใครนะครับเรื่องนี้ด่าใครไม่ได้หรอกนะอย่าไปด่าเขาเลยเพราะว่าทุกคนก็โหช้ำกันมาทุกคนนะครับ คือจะไป บางคนก็ไปด่าบอสเขานะครับ ผมก็เข้าใจอ่ะแต่บอสมันก็รับมามันก็ยอมรับเต็มๆว่าเอ้ย มันก็ไปหลอกน้องลำไยว่ามันโสดแล้วอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายมันก็มีส่วนดีของมันอ่ะนะบอสเนี่ยมันก็มีข้อดีว่าเอ้ยมันก็ยอมรับสารภาพผมก็นั่งฟังอยู่วันแรกที่บอสมาออกเนี่ยว่ามันจะรับไหมว่ามันไปโกหกลำไยว่าโสดแล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยยังไม่โสด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยอมรับมานะครับก็ถือว่ามันก็มีส่วนดีส่วนหนึ่งนะครับคือคนเราเนี่ย ถ้าเรื่องเร็วๆของตัวเราเองเนี่ยเราไม่อยากเล่าให้ใครฟังหรอกนะครับแต่บอสมันมาสารภาพกลางรายการนะครับถามว่าผมเชื่อบอสมากแค่ไหน ก็เชื่อเยอะนะถามว่าเชื่อเยอะไหมผมเชื่อเยอะเพราะว่า คนเราเนี่ย มันก็ไม่น่าเอาเรื่องเร็วๆของตัวเองมาพูดอะนะครับ ก็มีส่วนที่จะเชื่อเยอะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวจะเป็นการชี้นำ นะ ข้อดีกี่โมงครับคุณทนายเอาละไง กายภาพไม่มีสลดเลยไม่เชื่อสักคำค่ะทัวร์ลงผมแล้วเห็นไหมฮะ บอสพูดเชื่อได้เหรอนะครับ รับเพราะอะไรอะบอสนั่นไงมาแล้วครับมาแล้วทัวร์มาลงแล้วครับ คนถ่ายผิดเต็มๆตบมือข้างเดียวไม่ดังค่ะ ไปดูเพจอีซอ เหลี่ยมล้วนๆผู้ชายทัวร์ดีโอ้ยอกอีแป้นจะแตกนะครับ ไม่เป็นไรนะก็ว่ากันนะครับคือมันเป็นความเห็นของส่วนตัวของผม คือเอา เขาอาจจะรับนะครับเพราะว่า มันตายด้วยพยานหลักฐานอยู่แล้วนะครับ หลายๆอย่างมันบีบนะครับก็ทำให้เขาต้องรับสารภาพก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้แล้วแต่ความคิด ทนายไปดูครูบอสโพสต์ถึงบอสก่อนค่ะเอาอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับก็ดูอยู่นะครับข้อมูลก็ดูอยู่นะฮะก็เดี๋ยวรอความจริงปรากฏเพราะตอนเนี้ย เราก็ทุกคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงนะครับก็พูดไปเรื่อยอ่ะผมก็พูดไปตามที่เห็นนะครับเหมือนทุกคนนั่นแหละนะครับเห็นตาม ที่เห็นทุกคน วีรกรรมบอสก็ คืออันนั้นน่ะผมเข้าใจนะว่าบอสเขามีคนมาพูดถึงในทางที่เขาเคยทำอะไรมานะครับอันนี้ผมเข้าใจเพียงแต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับเราก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ย มันเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จอย่างไร นะครับ ในห้างบอกว่าเจ้านะครับ ไอ้คนที่มาลงโจมตีบอสเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่อยากจะไป พูดถึงเยอะว่ามันเป็นไม่อยากจะไปลงลึกว่ามันเป็นเรื่องจริงถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยโอเคผมว่า บอสก็คงเชื่อไม่ได้นะครับถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะแต่ทีเนี้ย เราก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหทำไมผู้ชายต้นเรื่องไม่โดนคดีนะครับ ก็เขายังไม่แจ้งความนะครับยังไม่มีการแจ้งความพอยังไม่แจ้งความปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ยังไม่มี ก็เหมือนคือตำรวจเนี่ยเขาไม่สามารถทำคดีได้นะครับจนกว่าจะมี คนมาแจ้งความนะครับ เพราะฉะนั้น คือถ้ามันมีคนมาแจ้งความเนี่ยมันเกิดความเสียหายนะฮะหรือว่า คือมันไม่เชิงว่ายังทำไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะต้องรอการไปแจ้งความก่อนนะครับแล้วเขาถึงจะทำคดีนะครับ คุณช่างเด็ดนะครับตาคล้ำหมดแล้วสงสารตัวเองนะครับก็นอนกันนะครับเดี๋ยวผมว่ามันมีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกนะครับเพราะว่าคลิปของเมียคุณประจักษ์ชัยยังไม่เปิดมาเลย นะครับวันนี้ออกมาโพสต์ว่ามีคลิปแล้วแต่ยังไม่เปิดแล้วพี่ประจักษ์ชัยบอกว่าจะเปิดมานิดๆหน่อยๆดีไหมคุณประยูรสวัสดีครับ คุณละอองจากไพ่ดูดวงสวัสดีครับคุณประจักษ์ชัยนะครับก็บอกว่า จะออก จะเปิดดีไหมนักเต้นในวงการเขารู้วีรกรรมมันนะครับผมไม่รู้ไงอันนี้ผมไม่รู้ไม่อยากไปฟันธงนะครับ รออีกนิดนึงนะฮะว่า มันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับพฤติกรรมต่างๆของ คุณผู้ชายเนี่ยนะครับมันเป็นจริงหรือเปล่าก็คงต้องรอดูพยานหลักฐานนะครับไอ้สิ่งที่มันโพสต์มาทางโซเชียลเนี่ยบางที มันจะยืนยันได้แค่ไหนเพียงใดนะครับผมก็ไม่รู้ไงนะครับ <laughs> กาแฟเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้คุณฝ้ายพัฒพร คือตอนเนี้ยสิ่งที่ข้อมูลที่มันออกมาเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งเชื่อได้แล้วก็เชื่อไม่ได้นะครับก็ต้องฟังทุกอย่างอ่ะ จับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ บอสมันมาออกโหนกระแสทำไม นะครับก็ต้องมีคนไปแจ้งความนะครับ ถึงจะรู้ถูกต้องนะครับถ้าแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเขาออกหมายเรียกมานะครับก็น่าจะรู้กันตอนนั้นแหละเพียงแต่ว่าก็ต้องรอการไปแจ้งความก่อนนะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมเริ่มง่วงแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอางี้นะครับ ไปนอนกันดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเหนื่อยกันอีกเดี๋ยวเราต้องเหนื่อยกันอีกนะเพราะว่าคลิปก็ยังไม่ออกมาเลยคลิปที่ เมียพี่ประจักษ์ชัยเนี่ยเขาบอกว่าเขามีคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็รอติดตามนะครับว่า คลิปเนี่ย จะออกมาอย่างไรนะครับและเดี๋ยวพอคลิปมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนะครับเรื่องนี้มันไม่จบคือตอนแรกนึกว่าจะจบแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบนะครับเพราะว่าเมียพี่ประจักษ์ชัยเนี่ยบอกว่ามีคลิปนะครับถ้าคลิปมันออกมาว่า น้องโมเนี่ยต้องการเรียกเงินนะครับเพื่อที่จะ ให้จบเรื่องจบราวเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของรีดเอาทรัพย์นะครับก็เป็นความผิดโทษสูงสุดมันคุก10 ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอดูอีกทีนะครับ ใครอยากปรึกษากฎหมายอะไรไหมพิมพ์มาได้นะครับ ตาพี่ทนายไม่ไหวแล้วนะครับโอ้ เรื่องชาวบ้านนะครับเราต้องเผือกนะครับเราต้องเผือกจะปล่อยไว้ไม่ได้นะครับต้องมาฟังนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าโหนกระแสมาอีกเพราะว่า เมียพี่ประจักษ์ชัยเนี่ยเขาออกมาโพสต์อีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาอีกทีเนี้ยอยากรู้ว่าจะเอาใครมาออกอีกนะครับก็ต้องรอดูนะว่าใครจะมาออกนะครับ พวกเราก็ต้อง หูผึ่งกันไว้นะครับต้องหูตาต้องไวนะครับโอ้โห มากันเต็มไปหมดข้อมูลมากันเต็มไปหมดนี่ คนไทยใส่ใจกันค่ะ นะ ใส่ใจกัน <laughs> เรื่องอื่นนี่ไอ้เรื่องอะไรอุยกงอุยกูอะไรเรื่อง หัวประมูลสวอะไรเต็มไปหมดไม่ต้องไปฟังแล้วเนี่ยนะครับมาฟังกันแต่เรื่องเนี่ยนะโอ้โหนี่เดี๋ยวจบนี่ต้องไปเปิดไถโทรศัพท์ต่อนะครับมันไปถึงไหนกันแล้วนะครับ อ๋อ พ่อเลี้ยงเด็ก10 ขวบนะครับคดีอยู่คือผมต้องบอกคดีทุกคดีนะเวลาที่เขาเป็นข่าวมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปสู่ศาลนะครับพอเข้าสู่กระบวนการทางศาลแล้วเนี่ยข่าวเขาก็จะไม่เสนอแล้วนะครับซึ่งก็ต้องว่ากันไปกว่าจะจบก็ปีหนึ่งนะครับกว่าเราจะรู้ผลกว่าจะรู้ว่าทนายเก่งทนายแพ้ทนายชนะนะครับก็รอกันอีกปีหนึ่งนะครับใครที่เห็นข่าวว่าทนายคนนู้นชนะคดีคนนี้แพ้คดีอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาปีหนึ่งนะครับคนที่เป็นทนายเนี่ยกว่าจะมีผลงานออกสู่สาธารณชนเนี่ยนะครับรอกันเป็นปีนะครับไม่เหมือน บางคนเนี่ยเวลาเขาไปช่วยนู่นช่วยนี่นะครับออกทีวีอาทิตย์หนึ่งพอออกเสร็จนะครับเขาก็เปลี่ยนเรื่องละเปลี่ยนไปช่วยเคสอื่นนะครับเขาก็ออกทีวีอาทิตย์หนึ่งแล้วพอช่วยเสร็จออกข่าวเสร็จนะครับพอข่าวซาปุ๊บอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็ไปช่วยอีกคนหนึ่งนะครับเขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เดือนหนึ่งเนี่ยเขาออกอาทิตย์ออกทีวีได้ทุกวันทุกวันทุกวันเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆนะครับแต่ของทนายความเนี่ยอย่างพวกผมอย่างคนอื่นๆที่เขาทำคดีเนี่ย ปีหนึ่งนะครับกว่าคดีจะจบนะครับคดีหนึ่งนะครับแต่คนอื่นเนี่ยเขาเปลี่ยนได้ทุกวันเปลี่ยนเรื่องได้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ติดตามคดีต่างๆเนี่ยใครที่ติดตามว่าทนายคนนู้นทำคดีอะไรคนนี้ทำคดีอะไรเนี่ยมันรอนานพอสมควรนะครับเป็นปีนะเป็นปีนะครับใครมีอะไรจะถามไหมเดี๋ยวผมต้องไปถ่ายโทรศัพท์ต่อนะดูว่าคุณประจักษ์ชัยเนี่ยเขายังไง นะครับ เรื่องของชาวบ้านคืองานของเราค่ะต้องเผือก ถูกต้องแล้วครับสำหรับวันนี้ รักษาสุขภาพกันนะนอนกันเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะวันนี้ผมขออนุญาตลงก่อน